สวัสดีครับ จากร้านทีเจนะครับคนมักซาวขอนแก่นนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำก่อนนะครับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับตั้งอยู่บ้านงิ้วนะครับตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับวันนี้ผมจะพาลูกค้ามาชมนะครับมารีวิวนะครับเป็นตัวนะครับ ทาฟ โปร นะครับรุ่นนี้จะเป็น เมกาโปรนะครับเก้าศูนย์ศูนย์สอง นะครับตัวนี้จะโหลดที่สองโอห์ม นะครับสองโอห์มได้นะครับ สิบแปดนิ้วข้างละ สี่ ได้กันเลยทีเดียวนะครับผม อ่า ส่วนวัตต์นะครับเมกาเก้าพันสอง Pro นะครับผม เริ่มกันที่แปดโอห์มนะครับแปดโอห์มตัวนี้จะอยู่ที่ นะครับ เก้าร้อยวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับผมเก้าร้อยวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ Limit Low Power นะครับ แล้วก็ Full Power นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับที่แปดโอห์มนะครับ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับที่แปดโอห์ม นะครับส่วนสี่โอห์มนะครับจะอยู่ที่ สามพัน วัตต์นะครับ สามพัน วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส กันเลยทีเดียวนะครับที่สี่โอห์มนะครับ สองจุดหก นะครับ สองจุดหก สองจุดเจ็ด โอห์มนะครับจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สี่พันสามร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับที่ สองจุดหก สองจุดเจ็ด โอห์มนะครับส่วนตัวนี้โหลดสองโอห์ม ได้แรงๆเลยนะครับผม แรงๆเลย ห้าพัน วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้ ห้าพัน วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ Full Option นะครับสุดยอดมากเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็น Mega เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับ ตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่ครบทั้งสี่มุม นะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบทั้งสี่มุมเลย นะครับยังไม่มีฉีกขาดนะครับสภาพเครื่องสวยนะครับตัวนี้ให้ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเหมือนสินค้ามือหนึ่งเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสินค้ามือสองนะครับส่วนราคาเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปนะครับผม ราคาเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปนะครับตัวนี้จะเป็นเมกาโปรเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับที่ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับ นะครับตัวนี้จะผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผลิตเดือนธันวาคมนะครับประกันยังเหลือนะครับ ประกันเหลือเยอะเลยนะครับตัวนี้เดือนอตอนนี้เดือนสิงสิงหาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะไปหมดประกันที่ เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผลิตปี หกสิบหก นะครับเดือนธันวานะครับท้ายปีสิ้นปีเลยนะครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ ราคาเปิดมาที่นะครับ สามหมื่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ประกันยังเหลือ นะครับ ประกันยังเหลือเหลือเยอะเลยนะครับผม ที่ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับ ตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ชมสักนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ นะครับ ระบบจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าต้องตรวจสอบทั้งหมดทุกอย่างนะครับ Protect จึงจะทำงาน นะครับ เครื่องถึงจะทำงานนะครับนี่ก็จะมีไฟกระพริบนะครับ ตัวนี้ตัว Pro นะครับ เป็น option มาสุดยอดเลยนะครับผม Full Option นะครับ Megatech นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro Megatech นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะล่าสุดนะครับ จากค่าย ทาร์ป นะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังได้นะครับ นี่ channel ที่หนึ่งนะครับ channel ที่สองนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ ทั้งสี่มุม จะเป็นรุ่นเบเกอร์นะครับ Megatech เก้าศูนย์สองสอง Pro นะครับ Megatech เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับ เป็นรุ่นเบเกอร์นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายทาร์ปนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อ ขอฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube ร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นนะครับ ตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปวิดีโอหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ